ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูเมล็ดดอกไม้กัน แล้วก็มีไอ้เมล็ดผักต่างประเทศด้วย พอดีลูกสาวสั่งซื้อมา อันนี้ชุดก่อนนู้นน่ะเรดปัตตเวีย ยังอยู่เมล็ดได้เยอะอยู่ เราปลูกไปบ้างละนี่เห็นไหม เมล็ดเขา เมล็ดปัตตเวีย สีขาว อันนี้คะน้า kale scarlet scarlet kale อันนี้เราหว่านแล้ว ยังไม่งอก อันนี้ นาโต้ kale สองอย่างนี้ อันนี้ลงดินเรียบร้อย อันนี้ยังอยู่ หมายถึงว่าเหลือ ไว้เก็บไว้ในตู้เย็น แล้วก็ Swiss chard ก็มีที่โตแล้วนะคะเพื่อน อันนี้ก็บีทรูทปลูกในไทยได้ ปลูกง่ายด้วยค่ะ เป็นผักต่างประเทศ แล้วก็มีคุณค่า มีโปรตีน มีวิตามินเกลือแร่อะไร เดี๋ยวเพื่อนๆไป search ดูเอาแล้วกัน เราจำไม่ได้มันเยอะมากคุณสมบัติคุณค่าทางอาหาร ของพืชผัก อันนี้มะเขือม่วงนะคะเพื่อนๆนี่มะเขือม่วง ที่เรายังไม่เคยปลูก มะเขือเราเคยปลูกแต่มะเขือม่วงไทยเนาะ อันนี้ลูกใหญ่เบ้อเร่อเนี่ย แต่เสียดายอยู่ไม่ทันหน้าหนาวจะเข้าหน้าร้อนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะงอกได้ไหม อันนี้ทานตะวันแคะค่ะ เคยปลูกแล้วเป็นดอก แล้วก็ลอย ลูกสาวบ่นอยู่ว่าขายดอกทานตะวันเขาหมด แล้วเราจะปลูกให้เขาใหม่นะ อันนี้ก็ดอกอะไรนี่ ดราเบิกเนี่ยเขาสั่งมาทั้งนั้นเลยเขาสั่งในเน็ตนะคะเพื่อนๆ นี่ อยู่ในร้านเรามีแต่เมล็ดพันธุ์ผัก ดอกไม้ก็มีแต่เฉพาะดาวเรือง อันนี้พวกดอกไม้เมืองนอกทั้งนั้น อันนี้กุหลาบเลื้อย กุหลาบเลื้อยเป็นยังไงเนาะ กุหลาบเลื้อยมันเป็นยังไงนี่พี่เฟิร์น มันจะกุหลาบมันมีเมล็ดด้วยเหรอ โอ้เมล็ดใหญ่นี่ว่ะ เนี่ยคำคำดูเมล็ดใหญ่ๆยังไม่เคยเห็นเมล็ดกุหลาบ นี่ลองปลูกดู คนที่สั่งไม่ค่อยชอบปลูกหรอกค่ะ คนที่ปลูกเป็นแม่ อันนี้ก็กุหลาบเลื้อยนี่เฟิร์น สั่งมากี่ห่อนี่กุหลาบเลื้อยนี่ ห่อละสีบ่ มันจะเลื้อยไปไหนอะบ้านเราไม่มีที่จะปลูกแล้วนะ ดอกคาโมไมล์ คาโมไมล์ คนละบริษัทบ่มีซองเล็กซองใหญ่อันนี้ ลักเล่ดินเนอร์เพลทคะสีซองเล็กๆ อันนี้ดอกพีทูเนียที่กำลังเป็นหน้าบ้านเรานะบอก เอาอันนั้นมันสีอะไร สีขาวอย่างเดียว อืม อันนี้คะสี แต่มันหมดหน้าหนาวแล้วนะ มันจะยังไง อันนี้พีทูเนียคะสีเหมือนกันค่ะ ปลูกง่ายอยู่ค่ะเพื่อนๆ งอกเร็วๆ แล้วก็มันสงสัยมันจะเจอหน้าหนาว ก็เลยงอกเร็ว อันนี้ทานตะวันแม็กซิมิเลียนเป็นยังไงนี่ ที่จริงปลูกอะไรหน้าหนาวก็จะขึ้นเร็ว อันนี้ดอกไม้ป่าค่าสี เป็นยังไงเนาะ ดอกไม้ป่ามันเหมือนดอกไอ้อันนั้นบ้านเราเลย ดอกดาวกระจายเนาะ อันนี้เมลอน เมลอนอันไหนเฟิร์น เมลอนฮันนี่ร็อก อันที่แม่บอกว่ามันเป็น
ไม่ใช่คนละอัน
บอก อันนั้นยังไม่มาบอก โอ้โห จะปลูกหมดไหมเนี่ย เนี่ยปลูก เดี๋ยว เดี๋ยวติดตามกันว่าเราจะปลูกแล้วมันจะได้ผลเป็นยังไงนะเพื่อนๆ มันจะ มันจะเข้าสู่หน้าแล้งหน้าร้อน มันจะปลูกได้ไหม พิสูจน์ พิสูจน์ วันนี้ไปแล้วสวัส